สวัสดีเจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาปะกับแม่เจนแหมแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ ต้นน้ำแล้วสวยๆนะ ถ้าไอ้ช้างนี่ไปอยู่แทนสิงโตนั้น สิงตัวใหญ่นั้นน่าจะสวย ทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าแวะมาอำเภอเทิง ที่แม่รดน้ำไว้คือ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีเจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาปะกับแม่เจนแหมแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ น่าจะมันแป๊บหนึ่งเพราะว่าแม่ไปทำความสะอาดบ้านมาค่ะ แล้วก็ลาก น้องของเล่น น้องของเล่นของน้องเฟมิกกับน้องแพรวา อยากจะเก็บไว้ให้เขา เป็นห้องอย่างอ่ะ คือเด็กๆเข้ามากินกาแฟกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีตีเล่นเจ้า ไข่กับบังขับรถใจ <laughs> ยิ้มคือเปิ่นเปิ่นก็ยิ้มค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานเหมือนเดิม แต่วันนี้ตอนบ่ายประมาณบ่ายสามค่ะ จะไปบ้านคุณย่าที่ปงคลองที่เชียงแสนเนาะ ถ้าคนภาคเหนือเปิ้นว่าทำบุญกระดูก100 วันนะเจ้า แต่ว่าของคุณย่าก็จะเป็น100 วันคุณย่ากับของหลานชายน้องจัมโบ้นะคะ เสียไล่เลี่ยกันเลย แต่ก็อยู่ในใจเสมอ เพราะว่าเฮาฮู้ว่าย่าบ่ได้ไปไหนก็อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละ อยู่ในความทรงจำของเฮา จำแต่รอยยิ้มเนาะ รอยยิ้มแม่ จื่อร้านกาแฟส่วนหนึ่งก็มาจากจื่อของแม่คำนะคะ รอยยิ้มแม่อยากให้แม่มีแต่รอยยิ้มแล้วก็ให้เฮาจำรอยยิ้มของแม่ วันนี้ทุกคนเป็นจะได้สบายดีก่อค่ะ วันนี้เจียงไฮ้บ่หนาวแล้วค่ะ ร้อนละ ห้องเหงื่อแตก หรือว่าแม่ทำงาน วันนี้ยังไม่ได้กินกาแฟยังไม่ได้กินข้าวเลย จะปามาหาน้องโมลินเจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีค่ะแม่ไหม โอ๊ย เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยออกถนนนะคะ วิ่งปี๊ดเลย ห้ามก็ไม่ฟัง เนี่ย เขามีความผิด แน่ใจ เนี่ยลูก โบลิ่งตอนนี้อายุ9ขวบนะคะทุกคนถ้าเป็นคนก็จะเป็นคน แก่แงกแล้วแต่น้องยังแรงดีมากเลยทุกคนเห่าทุกคนที่ขวางหน้า ต้นไม้ของเรา ก็เจริญงอกงามมากเลยทุกคนเห็นไหมมีน้องมีตูมๆแล้วค่ะ นี่ดอก โอเคเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนเมื่อเช้านี้รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว แล้วก็ จะทำความสะอาดข้างบ้านให้คุณพ่อเพราะมีแต่ฝุ่น เพราะว่าวันนี้เราจะไปค้างที่บ้านคุณย่ากันนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา วันจันทร์ถึงวันเสาร์ก็แวะมาหาแม่ได้หรือวันอาทิตย์ถ้าวันปกติก็อยู่บ้านทุกวันอยู่แล้วถ้าไม่ได้ออกไปทำธุระที่ไหน ก็แวะมาหาแม่ที่นี่ได้นะคะปักหมุดไม้ม้วนแกลเลอรี่ก็จะมาเจอ ร้านคุณแม่อยู่ที่อำเภอตอนนี้ กะลิทำตัวเป็นช่างทุกคน คุณป้อติดกล้องวงจรปิด ตรงนู้นค่ะ นี่เป็นไฟ จะมีทุกจุดค่ะในบ้าน มีประมาณ6ตัว เพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านอย่างมันมีประตู ไม่มีประตูรั้วบ้านอะไรไม่มีประตูรั้วก็บ้านเรานี่นะคะ ต้องใช้ความพยายามนิดนึง อันนี้มันหนักกว่าเครื่องเล่นเมื่อกี้อีกเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไม่ไปไม่ทันค่ะ ต้นบอด เนี่ยค่ะทุกคนรถ เห็นไหมรถเขากำลังทำถนนแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาไปทำที่ไหนเพราะมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินเสียงแต่ตรงข้าม บ้านเขาทำ พ่นสีรถ เคาะพ่นสีรถใครมีความรู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งชุมชนไง พวกกลิ่นพวกอะไรอย่างนี้มันถ้ามัน ไม่บ่อยเกินเราก็ไม่เป็นไรแต่นี่ มันสุขปัญหาสุขภาพนะ ที่จริงอ่ะบ้านเราอ่ะ มีโรงงานอบลำไยอยู่ตรงนู้นค่ะเลยบ้านแม่ไปตรงโค้งตรงนู้นและทีนี้ เขาจะมีระบบจัดการเกี่ยวกับเวลา หน้าที่ มีผลผลิตเขาก็จะ เขาเรียกอะไรอบลำไยแห้งให้มันแห้งแล้วก็จะมีกลิ่นควันแต่เขาสามารถจัดการบริหาร กลิ่นพวกนี้ไม่ให้โชยไปบ้านคนอื่น แต่น่าจะมีพรบคุ้มครองเกี่ยวกับกลิ่นเสียงกลิ่นเสียง เอ้ย กลิ่น เสียงแล้วก็สภาวะเกี่ยวกับมลพิษน่าจะมีนะแม้ว่าเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย มีแบบสอบถามมาที่บ้านอยู่นะคะว่า บ้านเราใกล้โรงงานอะไรไหมบ้านเราใกล้ร้านค้าหรือว่าบ้านเราอ่ะ โซนบ้านเราอ่ะมี สภาวะแวดล้อมเป็นยังไงบ้างมีกลิ่น เหม็นอะไรไหมมีกลิ่นควันอะไรไหมสภาวะแวดล้อมเป็นยังไง เมื่อก่อนลองสังเกตดูเขาจะเผาเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้วนะคะเผา จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเผาแล้วช่วงนี้ไม่มีเผาแล้วเพราะว่าค่าฝุ่นเนาะ เชียงรายที่จริงเราก็ไม่ได้เผาหรอกอาจจะมาจาก ต่างประเทศเพื่อนบ้านก็มี แต่ว่าเราอะ ไม่ได้เผาก็จริงแต่เราหายใจเข้าไปทุกคนมาคุยกันต่อเรื่องพรบเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ pollution ทั้งหลายอะที่เกี่ยวกับ มลภาวะมลพิษ น่าจะมีพรบพวกนี้ออกมาคุ้มครองนะคะ คือบ้านเรา เข้าใจอยู่ว่าการทำมาหากินกลิ่น ขนาดร้านหมูกระทะ มีกลิ่นบางที่นะทุกคน ไม่ทำที่ดูดควันนะ ก็โดนร้องเรียนเพราะว่ากลิ่นไปส่งผลกระทบกับคนข้างบ้าน เสียงอย่างเงี้ยที่มีข่าวที่เขาทะเลาะกันทำอันนู่นอันนี้เสียงดังที่ทะเลาะกัน อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือทั้งกลิ่นทั้งเสียงนะคะทุกคน เขาอาจจะไม่ได้กลิ่นเพราะว่า ลมไม่ได้พัดไปทางเขาแต่พัดมาทางบ้านเราแล้วบ้านเรามีคนแก่ ในหมู่บ้านเราที่ติดอยู่ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรร มีผู้คนอยู่ในนั้นไม่แยะมากมายแล้วข้างบ้านก็เป็นคนแก่ คนหนึ่งซึ่งไม่สามารถออกมาพูดหรือว่าคุยอะไรได้แล้วเพราะว่าเขาตัวคนเดียว น่าจะมีนะน่าจะมีหน่วยงานที่เขาเข้ามาตรวจสอบนะ เพราะว่าขนาดพ่อกับแม่ทำเกี่ยวกับสีนะคะทุกคน ทำงานปั้นอ่ะมันก็ต้อง มันสีแต่พ่อสีใช้สีไม่ใช่สีน้ำมันทำให้ไม่มีกลิ่น แต่จะใช้เป็นสีน้ำแทนเวลาพ่นก็จะมีสแลนค่ะทุกคนเป็นสีเขียวหรือว่าเป็นพวกพลาสติกคลุมเพื่อไม่ให้กลิ่นออกไป เพราะเรารู้ว่า เรา หายใจเข้าหายใจออกเรารู้ว่าอันไหนมีกลิ่นอันไหนไม่มีกลิ่นคนอื่นก็เหมือนกันเขาก็ไม่อยากได้ยินเขาก็ไม่ได้อยาก สูดดมเอาสภาวะมลพิษกลิ่นเข้าไปเหมือนกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะทุกคนคือแม่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ใครรู้ช่วยรบกวนเม้นข้างล่างให้แม่หน่อยหรือว่ามีหน่วยงานไหนที่เข้ามาตรวจสอบได้ในจังหวัดเชียงรายนะคะไม่ใช่แค่มี ที่หน้าบ้านแม่นะ อยากให้ พวกนี้สคบหรือว่ากรมอนามัยเขาออกมาตรวจสอบดูร้านที่เขาทำผิดสุขลักษณะทำให้เกิดเสียงกลิ่นพวกนี้ค่ะ แม้แต่ควันต่างๆ โรงงานใกล้บ้านแม่เป็นงานอบ โรงงานอบลำไยโรงงาน ใหญ่มาก เขาก็สามารถจัดการ เขาไม่มีวิธีจัดการ แรกๆเข้ามาในหมู่บ้านทุกคนก็ไอ้นี่เขา แต่เดี๋ยวนี้เขามีวิธีจัดการของเขา ในเมื่อเราเตือนไปแล้ว แล้วเขายังไม่ทำในสิ่งที่เราเตือน ต่อไปเราต้องมีมาตรการที่มัน สูงขึ้นใช่ไหมทุกคน แม่ อันนี้แม่คิดถูกไหม ทุกคน ขนาดหน้าบ้านเราเขาไม่มารดน้ำให้เรา เรายังจัดการ ด้วยการรดน้ำเอง เปลืองน้ำหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้ไม่มี เพราะงานของเราเป็นงานศิลปะ นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาบ้านเราเป็นฝุ่น ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำค่ะทุกคน ได้รดน้ำต้นไม้ด้วย แล้วฝุ่นก็ไม่เข้าบ้านเราด้วย เสียงก็เหมือนกัน ทำไมห้องอัดเสียงเขาถึงทำที่เก็บเสียง ทำไมโรงงานบางโรงงานเขาทำเกี่ยวกับ กลิ่น ทำไมเขาถึงทำห้องดับกลิ่น เพราะนี่แหละ เป็นวิธีการแก้ปัญหาของคนที่มีหัวสมองนะคะทุกคน แม่ไม่ได้ว่าใครนะ เวลาพ่อทำงานอ่ะ เป็นพวกสีพวกอะไรพ่อก็หาสแลน มาปิดบังไม่ให้ฟุ้งกระจาย ไม่ให้กลิ่นมันฟุ้งกระจาย ไม่ให้ พวกไอ้ ละอองของทินเนอร์สีพวกนี้มันฟุ้งกระจาย มันเกิดกลิ่นไง แม่ปวดหัวเลยนะทุกคนไม่สบายเลยค่ะ นี่จะให้ดูต้น จะให้ดู สวยไหม ต้นน้ำแล้วสวยๆนะ ถ้าไอ้ช้างนี่ไปอยู่แทนสิงโตนั้นสิงตัวใหญ่นั้นน่าจะสวย ทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ ถ้าแวะมาอำเภอเทิง ที่แม่รดน้ำไว้เผื่อ เพราะว่าเดี๋ยว จะไปบ้านคุณย่า สงสารต้นไม้ โอเค จะชุ่มฉ่ำพอควรละ ชอบอะไรที่มันสะอาดอะไรที่มัน รกหูรกตาหรือ เรายังทำความสะอาดบ้านตัวเองแล้วคนอื่น ก็ต้องทำความสะอาดบ้านคนอื่นเหมือนกัน เห็นไหม เราเหม็นเขาก็เหม็นเราหอมเขาก็หอมนั่นแหละทุกคน เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้ กะได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ